내가 어떤 년인 것 같아? 어?
Do you really wanna?
내가 어떤 년인 것 같아?
What type of bitch you think you messing with? นี่หล่อนคิดว่าหล่อนกำลังแหยมกับผู้หญิงแบบไหนอยู่อะเหรอ Do you really wanna จะมาแหยมจริงๆอะเหรอ What type of bitch you think you messing with? นี่หล่อนคิดว่าหล่อนกำลังแหยมกับผู้หญิงแบบไหนอยู่เหรอเนี่ย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะจะมาแปลเพลง What Type of X นะคะของ Jessi นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า What type of X X เนี่ยมาจากอะไรกันนะคะ กับแปลเพลงนี้กัน ก่อนไปแปลเพลงกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามทุ่มกว่าแล้ววันนี้คือออกไปดินเนอร์กับแฟนเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของแฟนนะคะ แล้วก็ออกไปดินเนอร์ drink กลับมา ตอนนี้เฮ้ยเพลงใหม่ออกก็ต้องทำแปลแล้วว่าเมานิดหน่อย ก็ยังแปลเพลงได้ค่ะ <laughs> อ่ะยังไงก็อยากให้เป็นกำลังใจกดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็สนับสนุนลิปสมูทโต X Blocker ของสีพี่ตาด้วยนะคะ มีวางขายที่เซเว่นทุกสาขาทาอยู่สีนี้นั่นเองสวยมาก อ่ะมาเรามาแปลเพลงกันเลยค่ะ
I'm a different type of beast. I'm a different type of beast, beast, beast. I'm a different type of beast, but it's okay.
I'm a different type of beast. ฉันมันเป็นสัตว์พันธุ์แปลก I'm a different type of beast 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 ฉันมันเป็นสัตว์พันธุ์แปลกไม่เหมือนใคร I'm a different type of beast but it's okay. ฉันมันเป็นสัตว์พันธุ์แปลกไม่เหมือนใคร แต่ก็โอเคนะ ตรงนี้คำว่า beast แปลว่าสัตว์ดุร้าย สัตว์ประหลาด คือเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นสัตว์ดุร้ายสัตว์ประหลาด แต่เป็นสัตว์ประหลาดที่แปลกต่างสายพันธุ์ แตกต่างจาก beast ตัวอื่นด้วยซ้ำคือเขาเปรียบตัวเองว่าฉันเนี่ยมันร้าย ไม่ใช่แค่ร้ายอย่างเดียวนะ แต่มันยังต่างจากคนอื่นอีกด้วย เรามาดูกันค่ะว่าต่างยังไง
화장은 좀 더 진하게. 난 타고난 기집애.
Got my bad girl makeup on แต่งหน้าแบบนางร้าย Bad girl makeup หมายถึงว่าไม่ใช่แต่งหน้าแบบสาวหวาน ไม่ใช่แต่งหน้าเบาๆ แต่แต่งหน้าแบบฟาดหนักแบบจัดเต็มแบบสาวร้าย แบบนางร้าย Since I was born been in my zone ตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันก็อยู่ในโลกของฉัน
무언가에 끌리지. Hashtag 일상 daily.
Drawing you in baby ค่อยๆ ดึงดูดเธอเข้ามาที่รัก hashtag insta daily ติด hashtag insta daily เลย หมายถึงว่าลงรูปทุกวันเพื่อที่จะดึงดูดเธอเข้ามาอะไรอย่างนี้ที่เขาจากท่อนก่อนที่เขาบอกพยายามจะดึงดูดเธอเข้ามาในโลกของฉันอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ
I'm so good at being bad.
난 그런 날 자랑해.
I'm so good at being bad. เรื่องร้ายๆนะนะ โอ้ฉันเก่งมากอยาก And I'm so glad it makes you mad. และฉันก็ดีใจนะนะที่ทำให้เธอน่ะคลั่งได้
Driving you crazy. I know you're hypnotized. I can see it in your eyes.
Driving you crazy ปั่นหัวเธอ I know you're hypnotized. I can see it in your eyes. ฉันรู้ว่าเธออะกำลังถูกมนต์สะกด ฉันเห็นมันในแววตาของเธอ
Yeah, 너와 다르다고 틀린 건 아냐. Yeah, 판단하지 마, 인생 모르잖아.
Yeah, I'm different and it's not a crime. ใช่ ฉันน่ะแตกต่างแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร Yeah, only God can judge me. You don't live my life. ใช่ มีแค่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะมาตัดสินฉันได้ เธอไม่เคยมาลองเป็นฉันนี่ หมายถึงว่าถ้าเธอไม่ได้มาเป็นฉันน่ะ เธอไม่มีสิทธิ์มาตัดสินฉันหรอกนะยะ
Oh, I ain't gotta be the one, be the one just for you. So 놀라지 마라, 선수끼리 왜 이래.
Oh oh I ain't gotta be the one, be the one just for you. ฉันอาจจะไม่ได้เป็นคนนั้น คนที่ใช่สำหรับเธอ You can hate on the game but don't hate on the one playing. จะมาว่าฉันก็ไม่ได้นะ ก็โลกอ่ะมันทำให้ฉันเป็นแบบนี้เอง อันนี้เป็นสำนวนนะคะ มาจากสำนวนว่า don't hate the player, hate the game แปลว่าอย่ามาโทษฉัน ในเมื่อระบบมันทำให้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนเธออย่ามาโทษฉันนะ ก็โลกมันเป็นอย่างนี้ ฉันก็เลยต้องแบบเป็นสาวร้ายแบบนี้นั่นเอง
Do you really wanna test me?
내가 어떤 년인 것 같아? 어?
Do you really wanna?
내가 어떤 년인 것 같아?
Do you really wanna taste me? เธออยากจะมาลองดีกับฉันจริงๆหรอ What type of bitch you think you messing with? นี่หล่อนคิดว่าหล่อนกำลังแหยมกับผู้หญิงแบบไหนอยู่อะเหรอ Do you really wanna จะมาแหยมจริงๆอะเหรอ คือคิดให้ดีๆนะ เธอจะมามีเรื่องกับฉันน่ะ เอาจริงๆใช่ไหม คิดดีแล้วใช่ไหม What type of bitch you think you messing with? นี่หล่อนคิดว่าหล่อนกำลังแหยมกับผู้หญิงแบบไหนอยู่เหรอเนี่ย
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Do you really wanna? Yeah, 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 yeah.
내가 어떤 년인 것 같아?
패션은 살짝 야하게, 태도는 좀 더 과하게.
I know I got it so flaunt. ฉันรู้ว่าฉันมีดี ฉันก็เลยอวด And I'm gonna do just what I want. และฉันก็จะทำอะไรตามใจตัวเองด้วย
너에 비해 난 매워. 남에 대해 좀 배워.
Can't be no bland girl. ฉันไม่สามารถเป็นชะนีจืดๆได้หรอกอย่า Let me put some spice up in your world. ให้ฉันเติมรสชาติให้กับโลกของเธอหน่อยนะ
I'm so bad at being good. 가끔은 나가 be good.
I'm so bad at being good. ฉันน่ะทำตัวดีๆไม่เป็นหรอกค่ะ I can't help it, it's in my blood. แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ นิสัยนี้มันฝังเข้าไปในกระแสเลือดแล้วจ้ะ
I'm not your kind of lady. No,
I know you're hypnotized, I can see it in your eyes.
I'm not your kind of lady ฉันไม่ใช่ผู้ดีในแบบของเธอหรอกจ้ะ Lady ก็คือแบบว่าผู้ดีผู้หญิง กุลสตรี ฉันไม่ใช่กุลสตรีอย่างที่เธอแบบคาดหวังหรอกจ้ะ I know you're hypnotized I can see it in your eyes ฉันรู้ว่าเธอนะถูกมนต์สะกด ฉันเห็นมันในแววตาของเธอ
Yeah, 너와 다르다고 틀린 건 아냐. Yeah, 판단하지 마, 인생 모르잖아. Oh, I ain't gotta be the one, be the one just for you. So 놀라지 마라, 선수끼리 왜 이래. Do you really wanna test me? 내가 어떤 년인 것 같아? 어? Do you really wanna? 내가 어떤 년인 것 같아? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Do you really wanna? Yeah, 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 yeah. 내가 어떤 년인 것 같아? 만족하지 않은 욕심쟁이 내 거 챙겨 챙겨 하루 종일.
I can't get no satisfaction baby จะทำยังไงฉันก็ไม่มีวันพอใจหรอกค่ะที่รัก If it's mine I get it on the daily ถ้ามันเป็นของฉันนะนะ ฉันก็จะเอาให้ได้ทุกวันเลย คือแบบว่าบอกว่าตัวเองเป็นคนแบบมุมานะ มุทะลุ ถ้านั้นมันจะเป็นของฉันนะนะ ฉันก็จะสู้จะเอามันให้ได้ แบบพยายามจะสู้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
Thanks to my ex, I'm on to the next. 이 구역에 미친 ex.
Thanks to my ex I'm on to the next ขอบใจนะจ๊ะคุณแฟนเก่า แต่ว่าอืมฉันไปต่อกับคนใหม่ดีกว่า <laughs> Savage not your average ex ดูดูอย่างฉันน่ะ ไม่ใช่สาวดาดๆแบบที่เธอเคยได้เจอหรอกจ้ะ เออ อย่างท่อนก่อนบอกว่า thanks to the ex เวอร์พูดถึงแฟนเก่า ใจนะจ๊ะแฟนเก่าแต่ตอนนี้ฉันแบบไปต่อแล้วดีกว่า แล้วก็บอกว่าสาวดุดุสาวร้ายๆอย่างฉันน่ะ ฉันไม่ใช่แฟนเก่าแบบทั่วๆไปแบบที่เคยเดทเดทมาร้ายกว่าแบบคนอื่นๆแน่นอน
만족하지 않은 욕심쟁이 내 거 챙겨 챙겨 하루 종일. Thanks to my ex, I'm on to the next. 이 구역에 미친 X.
I'm a different type of beast. I'm a different type of beast, beast, beast. I'm a different type of beast, but it's okay.
Feel so good, good to be alive รู้สึกดีจัง ดีที่ได้มีชีวิตชีวา I'm a mother effing rock star กูแม่งโคตรเจ๋งเลยเว้ยคำว่า mother effing เนี่ยเป็นคำที่แบบเหมือนสุภาพขึ้นหน่อยจากคำว่า motherfucker ซึ่ง motherfucker ก็คือแม่แต่จริงๆอะคือคำว่าแม่สำหรับฝรั่งอะเหมือนเป็นคำแบบสุดยอดเลยแม่งจะโคตรโคตรโคตรเลยอะไรเช่นเราจะว่า you're so cool แกมันโคตรเจ๋งเลยแล้วเราสามารถแต่งเป็นประโยคที่มันโคตรโคตรโคตรกว่านั้น เช่น you're motherfucking cool อะไรแบบเนี้ยได้ซึ่งมันจะแบบโคตรโคตรแบบชิบหายไววอดอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งเขาเนี่ยคิดว่าเขาก็คงไม่อยากจะใช้คำหยาบที่มันแบบชัดๆชัดๆขนาดนั้นในเพลง เพราะมันก็เสี่ยงที่จะโดนวูฟคำเวลาเราไปเปิดตามเรดิโอตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็เลยใช้คำว่า Mother effing rock star ซึ่งคำว่า rock star เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปเป็นทำเพลง rock จริงๆ แต่หมายถึงคนที่เจ๋งๆ คนที่แบบว่าเป็นแม่แบบ คนที่แบบมีชื่อเสียง คนที่คนอื่นยกย่องว่าแบบโอ้โหโคตรเจ๋งโคตรมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเขาแบบ I'm a mother effing rock star กูแม่งโคตรเจ๋งเลยเว้ย Rock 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 with me มาโยกโยกโยกกับฉันคำว่า rock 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 เนี่ยไม่ได้หมายถึงก้อนหินก้อนหินก้อนหิน แต่พวกในเพลงส่วนมากจะหมายถึงว่าโยกกับแบบสะบัดตัวมาเต้นกับฉันมาเต็มที่กับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ feel so good to be alive จะรู้สึกโคตรดีเลยที่มีชีวิตเขาหมายถึงว่าการที่เขาเนี่ยเป็นสาวดุสาวร้ายไม่ได้เป็น plain plain เบเบจืดๆเหมือนคนอื่นเนี่ยมันเป็นแบบความมีชีวิตชีวาของตัวเขาเองมันเป็นตัวเขาเอง แล้วเขาก็รู้สึกดีมากที่เขาได้เป็นตัวของเขาเองแบบนี้นะคะ
Feel so good. I'm the baddest of the best.
Bring it back, I'm a mother effing rock star.
Feel so good ดีเป็นบ้าเลย I'm the baddest be alive ฉันคือตัวแม่สุดปังที่สุดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ซึ่ง B เนี่ยก็ย่อมาจาก bitch ซึ่งจริงๆคำว่า bitch เนี่ยเป็นคำหยาบนะคะทุกคน เราไม่สามารถเอาไปใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ ในเพลงเขาอาจจะใช้สื่อถึงความแบบโอ้ความอารมณ์ที่มันรุนแรงอะไรเงี้ย ก็หมายถึงผู้หญิงนั่นเองฉันบอกว่าฉันนี่คือตัวแม่ ฉันคือแบบตัวแสบตัวซ่าตัวดุที่สุดเลยอะไรเงี้ยนะคะ I'm the baddest of the baddest ฉันน่ะโคตรจะร้ายยิ่งกว่าสาวซ่าหน้าไหน คือไม่ใช่แค่ว่าฉันเป็นคนที่ร้ายที่สุดนะ แต่คือฉันอะที่สุดของที่สุดเลย the baddest of the baddest นั่นเองนะคะ แล้วก็ท่อนสุดท้าย bring it back I'm the mother effing rockstar จำไว้นะฉันนี่แหละคือ rockstar ตัวแม่เลยฉันนี่แหละคือตัวแม่ของตัวแม่สุดปังเลย เออ นี่นะคะก็เป็นแปลเพลง What Type of X ของ Jessi นั่นเอง ซึ่ง X เราก็รู้แล้วแหละว่าเขาหมายถึง what type of bitch เพราะว่าท่อนฮุกเขาบอกว่าเธอคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงประเภทไหนหรอที่เธอจะมาแหย่มด้วย แล้วฉันก็ร้ายสุดแรงสุด the baddest of the baddest เลย ยิ่งกว่ายิ่งกว่าข้างสุดที่สุดของที่สุดนะคะ ก็ตอกย้ำความเป็นตัวแม่ของ Jessi มากเลยนะจ๊ะ ก็ใครชอบเพลงนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ตาหน่อยนะคะ ขอสัก หกพัน ไลค์จะได้ไหมนะวิดีโอนี้นะคะ ฝากหน่อยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้มองเห็นวิดีโอใหม่ๆ เวลาลงวิดีโอใหม่กันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.